สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับผมกันอีกแล้วนะครับกับช่างเบียร์เทพเจ้าไอทีนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับเรามาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับวันนี้ ของ การจ่ายไฟไม่เต็มของ power supply แล้วเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ สิ่งนี้เคสนี้เลยนะครับผมเจอมาสดๆร้อนๆกับเครื่องลูกค้าครับ power supply จ่ายไฟไม่เต็ม แล้วทำให้ มันไม่บูต Windows นะครับถ้าคนเจอบางคนหรือช่างคอมอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเพื่อนๆที่จะแก้ปัญหาคอมที่อยู่ที่บ้านบางคนจะต้องเอาแรมมาขัด การ์ดจอมาขัด ลองสลับฮาร์ดดิสก์ นะครับ คิดว่ามันเป็นที่ระบบเหล่านั้นแน่นอนผมก็ทำครับแต่ผมก็ทำหมดทุกอย่างแล้วมันก็ไม่หาย สุดท้ายครับ เส้นผมบังภูเขา เนี่ยครับเป็นที่ power supply ตัวนี้จ่ายไฟไม่เต็มนั่นเองนะครับลูกค้าไปซื้อมามือสองน่าจะโดนหลอกขายมานะครับ ผมก็แก้ปัญหามาทุกอย่างแล้วเนี่ยครับมันจะค้างที่หน้าโลโก้ ของเมนบอร์ดอย่างนี้ นะครับผมก็แก้ปัญหาไปหลายวิธีไม่ไม่หายสักทีสุดท้ายครับเปลี่ยน power supply เครื่องใช้งานได้ปกติ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยว ผมจะเปลี่ยน power supply ใหม่แล้วมันจริงอย่างที่ผมพูดไหมเดี๋ยวมาดูนะครับ เอาครับผมเปลี่ยน power supply เรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่เป็นตัวธรรมดาเลยนะ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบวัตต์เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะติดอย่างที่ผมพูดจริงไหมนะครับ เพราะว่าการซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ต้องถอดทีละอย่างทีละขั้นตอนถอดแรมถอดการ์ดจอ ออกมาเช็คถอดฮาร์ดดิสก์ สลับกับเครื่องใหม่บ้างนะครับฟังเสียงครับมีเสียงติดเครื่องทำงานบูต Windows ครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่เจอปัญหาคอมพิวเตอร์ไม่บูต แล้วก็เข้าใจว่าฮาร์ดดิสก์เสียหรือเปล่าสายหลวมหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็น การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับก็ใช้คงจะใช้ไฟเยอะพอสมควร นะครับ เลยทำให้เจ้าตัวจ่ายไฟเนี่ยจ่ายไม่พอทำให้ระบบ การบูตของเครื่องเนี่ยมันไม่ทำงาน นะคงจะแนะนำเพื่อนๆ ให้ดูกันไว้นะครับว่าบางทีนะครับเส้นผมบังภูเขาจริงๆนะครับ power supply ตัวเดียว ก็ทำให้เครื่องกลับมาทำงานได้ปกติจากที่เรางมมาทั้งวันทั้งคืนได้เช็คแรมเช็คการ์ดจอเช็คเมนบอร์ดเคลียร์ไบออส จำ ซีมอส นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับที่อยากซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมาแนะนำการแก้ปัญหาอะไรอีก ขอบคุณมากครับ